มากเป็นจำนวนถึงเจ็ดเอ่อเจ็ดล้านหก เอ่อขออภัยค่ะเจ็ดร้อยหก เอ่อเดี๋ยวแป๊บนึง เจ็ดหกแปด ขอสไลด์ขออภัยค่ะค่ะ เจ็ดแสนหกหมื่นแปดพันหกร้อยเอ่อ หนึ่งพันแปดร้อยล้านบาทนะคะค่ะเจ็ดร้อยขออภัยค่ะเจ็ดร้อยหกหมื่นแปดพันค่ะหกแสนเอ่อหนึ่งพันแปดร้อยล้านบาทค่ะหกร้อยแปดหมื่นเอ่อขออภัยค่ะหกหกร้อยเอ่อ แปดพันกว่าล้านนะคะซึ่งหากนำงบประมาณส่วนนี้ไปเพิ่มใน ขออภัยค่ะหกร้อยเอ่อแปดแปดแปดสิบ
ตัว รู้ไหมป้ามาจากระยองอ่ะ ป้ามาจากระยองป้านั่งรถไฟมาสองต่อ
ดีที่สุดตั้งแต่มีนายกมา
ป้าครับวันนี้เราได้พบกับคุณทักษิณในรอบ สิบเจ็ด ปี เป็นยังไงบ้างครับ เมื่อกี้เห็นว่าหลั่งน้ำตาเลยทีเดียว
ร้องไห้ดีใจที่ได้เจอท่านไม่เสียเวลาที่รอคอยท่านมาสิบเจ็ดปีแล้วเมื่อเช้าตื่นมาตีห้ามานั่งคอยท่านเป็นคนแรกที่มาถึงพรรคเพื่อไทยคนอื่นยังไม่มีใครมาเนี่ยมาถึงที่นี่ตีห้าไม่เสียเวลาที่มารอคอยท่านได้ถึงไม่ได้เห็นเต็มตัวก็ปลื้มใจจนกั้นน้ำตาไว้ไม่อยู่เพราะท่านเป็นคนนายกที่ดีที่สุดในดวงใจเป็นพ่อพระของประชาชนเป็นเทวดาของคนยาก ดีที่สุดตั้งแต่มีนายกมา มีใครทำได้อย่างท่านมั่งท่านเข้ามาบริหารก็จริงถึงใครจะว่าท่านไม่ดีโกงกินสุวรรณภูมิสร้างมากี่สมัยกี่นายกก็ยังสร้างไม่เสร็จท่านสร้างเสร็จยาบ้าเม็ดละสามร้อยท่านมาปราบ
นุนให้มีการดำเนินการตามแนวปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง ซึ่งโดยเนื้อแท้แล้ว คือการบอกกับประชาชนว่า คุณอย่าริอาจข้ามชนชั้น มึงเป็นชาวนาก็เป็นชาวนาต่อไป เป็นไพร่ก็เป็นไพร่ต่อไป อย่าริอาจมักใหญ่ไฟสูง ความโลภและความอยากมีชีวิตที่ดี